โอเค อันนี้เป็นไพ่ที่ดูให้กับตัวเอง เป็นคนที่อยู่ใน ลัคนามังกร แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ไพ่เนี้ยจับขึ้นมาแล้วทั้งหมด 10 ใบเนาะ โดยไพ่ 10 ใบแรกก็คือในชุดนี้ ไพ่ 10 ใบนี้จะเอามาจาก สำรับที่ชื่อว่า Witch and Tarot นะคะ Witch and Tarot Enter the World of the Witch ส่วนอีก 3 ใบนี้ถัดมานะคะ จะเป็นไพ่ที่ ใช้ดูเพื่อที่จะบอกว่าไพ่อยากจะบอกวิธีแก้ปัญหาอะไรกับเราเนาะ ซึ่งไพ่ 3 ใบนี้ เอามาจากไพ่ที่ชื่อว่า Surrender to the Fantastic World of Your Deepest Dream อ้อขอโทษ Your Deepest Dream โอเค ก็คือไพ่สำหรับนี้นะคะ ทั้ง 10 ใบมาดูก่อนเนาะ ก็ จะพูดถึงในเรื่องของ การงาน การเรียน เรื่องของการเงิน เรื่องของความรัก แล้วก็ ดวงทั่วๆไปเนาะ อย่างใบแรกเลยที่ขึ้นมา อันนี้ทั้ง 10 ใบนี้ แล้วก็ 3 ใบนี้ผ่านการ สับแล้วก็ตัดไพ่แล้วก็เลือกออกมาทั้งหมดแล้วนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ที่ชื่อว่า The Karma The Karma ก็คือไพ่ของเรื่องของกรรมเนาะ กรรม ไพ่กรรมก็จะพูดถึง เหมือนเป็นผลลัพธ์จากการกระทำที่ผ่านมา ไพ่นี้จะบ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยทำงาน หรือเรียนมาอย่างหนัก ตั้งใจมาอย่างหนักเนาะ หรือความรักที่ทำมาดูแลคู่รักมาดีทุกอย่างแล้ว ก็จะได้รับ ผล นั้นนะคะ ผลของการกระทำนั้น ซึ่งถ้าทำมาดีแล้วเนี่ย ก็แน่นอนว่าผลจะต้องออกมาดีแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่า ทำมาในด้านตรงข้ามเนาะ ยังทำมาไม่ดี ยังขาดตกบกพร่องตรงไหน อันนี้ก็อาจจะเป็น จุดที่ทำให้ เกิดสิ่งไม่ดีได้เช่นกันเนาะ อย่างดาวตัวอันเนี้ยในหน้าไพ่ก็จะเป็นรูปของคนที่กำลังเหมือนจะบูชาดวงดาว ซึ่งดวงดาวตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นดาวเสาร์ เพราะว่าเป็นไพ่ที่เป็นพูดถึงคาม่าหรือว่ากรรม นะคะ ถัดมาขอดูเรื่องการ งานการเรียนก่อนละกัน แต่ว่าจริงๆเราก็จะเน้นไปที่การงานเนาะ ไพ่การงานจะเป็นไพ่ไม้เท้า ซึ่งอันนี้เราดูของปี 68 กัน แล้วมันก็ขึ้นมาทั้งหมด เป็น 4 ใบนะคะ 4 ใบเรามาดูใบแรก ขึ้นมา 4 ใบทั้งปี 68 4 ใบจาก 10 ใบ แปลว่าในปีนี้เรื่องที่เด่นจะเป็นเรื่องของการงานเนาะ แล้วก็มาดูใบแรกกันเลย ใบแรกเป็นไพ่ที่ชื่อว่า 2 ไม้เท้า หรือ 2 คทานะคะ คือในลักษณะเนี่ยจะเป็นรูปของคนที่กำลังมองไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็ถือไม้เท้าอยู่ในมือทั้งสองข้างนะคะ อันเนี้ยส่วนมากแล้วไม้เท้าจะพูดถึงเรื่องการงานหรือว่าการเรียนเนาะ ก็การงานเนี่ยจะเหมือนกับว่ามีเหตุให้ต้องเลือกงานละกัน แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกอะไรก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเพื่อนที่คอย support เนาะ ก็อย่างในภาพนี้จะเห็นว่ามีแมวอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่เคียงข้างกับคนนี้เสมอนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเลือกอะไรผลลัพธ์ที่เลือกไปแล้วเนี่ยมันก็ดีที่สุดเสมออย่างนี้ละกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมีงานเข้ามาหรือว่ามี option ด้านการงานเข้ามาให้เลือก ถัดมาเป็นไพ่ 8 ไม้เท้า 8 ไม้เท้าก็จะเป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของงานเช่นเดียวกันนะคะ อย่างอันเนี้ยจะเห็นว่าเป็นไม้เท้าชี้ไป แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นธรรมชาติเนาะ เป็นพื้นหญ้า เป็นภูเขา เป็นทะเลสาบ เป็นท้องฟ้า อันเนี้ยจะพูดถึงว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางในเรื่องของการงานเนี่ยไปถึงต่างประเทศ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งถ้าได้ทำงานกับต่างประเทศหรือต่างชาติเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ด้านการงานที่ดีเนาะ โอเค ถัดมาใบที่3ของไม้เท้า ใบที่3ของไม้เท้าเนี่ยจะเป็นไพ่10ไม้เท้า ไพ่10ไม้เท้า ตัวเลข10เป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ หรือว่าความครบถ้วนเนาะ อย่างอันเนี้ยก็จะเห็นว่าในหน้าไพ่เป็นรูปของคนที่กำลังถือไม้เท้าทั้งหมด10อัน เอาไว้บนบ่า แล้วก็มองไปข้างหน้า ซึ่งแปลความหมายได้ว่า คนคนนี้หรือว่าเจ้าของดวง มีการทำงานที่หนักแบกงานเอาไว้บนบ่าอยู่เพียงคนเดียวเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่ว่าความรับผิดชอบนั้นนะคะ มัน เรียกว่าอะไรดี สัมฤทธิ์ผลและเขาสามารถ ได้ผลลัพธ์จากการทำงานหนัก ก็คือว่าอย่างตัวเขาอะถือไม้เท้าแล้วก็มองไปที่ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าก็เหมือนกับเป็นปราสาทที่อยู่บนภูเขา นะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีเลย แล้วก็ไพ่ไม้เท้าใบสุดท้ายจะเป็น ไพ่ 1ไม้เท้าเนาะ ไพ่1ไม้เท้าแล้วก็มีรูปผีเสื้อ ผีเสื้อจริงๆแล้วผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึง พระเจ้าที่เหมือนกับว่า มอบ ให้ ซึ่ง ก็คือ ในปีนี้จะได้รับ งานใหม่แหละ ได้รับงานใหม่ที่เป็นงานที่ถูก พระเจ้ามอบให้เนาะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับใบนี้ที่บอกว่า กำลังจะมีออปชันด้านงานให้เลือก ก็คือจะมีงานใหม่และก็มีงานเดิมให้เลือกนั่นแหละ นะคะ ถัดมา ก็จะขอดูเป็นเรื่องของความรักละกันเนาะ เรื่องของความรักก็จะเป็น ใบนี้นะคะ เป็นในเรื่องของความรักความสุข เป็นไพ่ Two of Cups ก็คือ 2 ถ้วย ไพ่2ถ้วยนะคะ อย่างอันนี้ในหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นรูปของ ผู้หญิงผู้ชายที่มือข้างหนึ่งจับมือกันเอาไว้เนาะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งถือถ้วย แล้วก็เหมือนกับอยู่ในท่าที่เฉลิมฉลองกัน อย่างอันนี้ก็จะแปลความหมายได้ว่า สำหรับคนที่มีคู่อะค่ะ ความสัมพันธ์ในปีนี้นะ เราดูกันในปี 2568 เนาะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย มีความรัก มีความเข้าใจ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองกันนะคะ อันนี้ความรักดีเลยในปีหน้านะคะ ถัดมาก็จะขอดูในเรื่องของการเงิน อันนี้ละกันเนาะ การเงินได้ไพ่10เหรียญ ไพ่10เหรียญอันนี้ก็เป็นไพ่ที่ดีมากเลย อย่างที่เมื่อกี้นี้ได้ตัวเลข10ไม้เท้าเหมือนกันนะคะ ตัวเลข10ก็คือตัวเลขที่เหมือนกับเต็มแล้วครบถ้วนแล้วเนาะ อย่างในภาพเนี้ย 10เหรียญจะมาพร้อมกับรูปที่บอกว่า มีบ้าน มี คู่รักนะคะ มี คนสูงอายุ แล้วก็มีเด็กน้อย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเนาะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ ทุกคนในรูปเนี่ยดูมีความสุข อันนี้ก็จะพูดได้ถึงว่า มีความสุข มีโชคที่ถึงพร้อมนะคะ อย่างอันเนี้ย ในรูปเนี่ยมีรูป เด็กด้วยเนาะ ก็ปีนี้ก็มีโอกาสที่ ถ้าอยากจะมีบุตรนะคะ ก็คิดว่าปีนี้มีได้เลย แล้วก็จะได้พร ด้วยนะคะ อย่างจะเห็นได้ว่าในรูปนี้ก็คือว่าเป็นคนที่สูงอายุเนาะ ที่กำลังให้พรกับเด็กน้อยคนนี้อยู่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นอีก 3 ใบสุดท้ายเนาะ 3 ใบสุดท้าย หยิบขึ้นมาก่อน 3 ใบสุดท้าย ก็จะเป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ The Empress แล้วก็ The Shadow Side ไพ่ของ The Wheel of Fortune ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตา กงล้อแห่งโชคชะตาอย่างในไพ่ใบนี้จะเห็นว่าเป็นกงล้อมีดาวอยู่ข้างในเนาะ แล้วก็มีครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นถ้วย ที่พูดถึงความสุขนะคะ เป็นเหรียญที่พูดถึงเรื่องของการเงิน ถ้วยนี่พูดถึงความรักด้วยเนาะ เป็นดาบที่พูดถึงคำพูด เขาเรียกว่าอะไรนะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เนาะ แล้วก็ คาถาที่พูดถึงเรื่องของงาน ทีนี้ อย่างอันเนี้ย นอกจากนั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่ามันเป็น ในลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฤดูกาลด้วย ก็คือว่าอย่างอันนี้เป็นฤดูใบไม้ ใบไม้ผลิก็ต้องเป็นอันนี้สิเนาะ ใบไม้ผลิ มีดอกไม้ขึ้นมา ฤดูร้อน ฤดู ใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว แปลว่าในปีนี้ทั้งปีอะค่ะ ในเรื่องของ ดวงเนี่ยก็คือเป็นไปตามโชคชะตา ก็คือที่เรากล่าวมาข้างต้นนี้แหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ก็ โชคชะตาก็จะเวียนเปลี่ยนไป นะคะ เป็นตามนี้เลย ถัดมาเป็นไพ่ The Empress The Empress ก็คือถ้าเราเป็นผู้หญิง เรากำลังพูดถึง ผู้หญิงที่มีความเก่งจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ผู้หญิงคนนี้บนหัวมีรูปดาวอยู่รอบๆหัวด้วยเนาะ ก็คือนอกจากจะเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ จะเห็นได้ว่าตรงท้องอันเนี้ยตั้งครรภ์ก็ ถ้า ตัวคุณเป็นผู้หญิงแล้วแปลความหมายถึงตัวคุณก็คือเนี่ยคุณคือผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ ด้วยนะคะ ถัดมาสุดท้ายรูปน่ากลัวเนาะ The Shadow Side ก็คือเป็น ด้าน หนึ่ง เงาด้านหนึ่งเหรอ เงาด้านหนึ่งน่ากลัวมากเลย แต่ จากรูปจะเห็นได้ว่าเหมือนมีคนสองคนกำลัง หลบอยู่ มี เหมือนเป็น เดวิลที่กำลังเหมือนกับว่า มองหาตามหา ในไพ่ใบนี้คิดว่าเกี่ยวกับ ดาวเสาร์ ก็คือว่าถ้า อย่างดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวที่เหมือนกับว่าจะให้คุณได้รับผลกรรมเนาะ จริงแล้วไพ่ใบนี้เสริมกันก็คือว่าคาม่า มันกำลังตามคุณอยู่ ซึ่งถ้าคุณทำอยู่ แล้วคุณพยายามจะหลบ คุณหลบอยู่ใต้เงา มันก็หลบไม่พ้นหรอก อย่างจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะหลบอยู่เพราะมันมีเงาใช่ไหม แต่ผู้ชายคนนี้อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างส่องมา ยังไงแล้วแสงสว่างมันเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆ มันไม่มีทางที่จะหลบ กรรมของคุณพ้น ยกเว้นว่าคุณจะทำกรรมดีมาเนาะ ก็หลบไม่พ้นอยู่ดี กรรมดีก็ได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน ทำกรรมไม่ดีก็ได้รับสิ่งที่ไม่ดีตอบแทน อันนี้ก็เป็นความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ โอเค อันนี้เราก็อ่านไพ่ดวงปี 68 ของคนลัคนามังกร คนราศีมังกร ลัคนา สิงห์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมามาดู ไพ่ 3 ใบนี้กันนะคะ เป็นไพ่ที่จะเหมือนกับว่า ถ้าไพ่อยากจะช่วยเราในการแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง อย่างนี้สมมติว่าเป็นคนที่เหมือนเคยทำสิ่งไม่ดีมาละกันเนาะ แล้ว กรรมมันกำลังตามทันละ จะทำยังไงดีนะคะ ไพ่ที่ได้รับจะมี The Sun มี 9 ดาบ แล้วก็มี Eight of Pentacles ก็คือ 1 เหรียญ ก็เอา 2 อันนี้ก่อน 2 อันนี้กำลังพูดถึงว่าถ้าเราเคยทำสิ่งที่ไม่ดีมาแล้วจังหวะหรือว่าดวงในปี 2568 เนี่ยจะต้องได้รับผลกรรมแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะช่วยเราได้นะ ก็คือเหมือนกับเป็น ใน 9 ดาบเนี่ยมันเป็นรูปของเทพเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปของเทพ ก็จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้รับความช่วยเหลือเนาะ นอกจากนั้นน่ะก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยปัญหาที่เคยทำเอาไว้ก็ให้ไปแก้ไขซะ แล้วก็อาจจะไปไหว้พระขอพร หรือขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการพึ่งพาทางจิตใจเนาะ อันนี้จะเป็น2ใบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวช่วยที่พูดถึงเรื่องเงิน ก็เข้าใจว่าอาจจะได้รับเงินที่ได้รับจากสิ่ง เขาเรียกว่าอะไรดีอะ จากพระเจ้าหรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เราเป็นเทวดาที่คุ้มครองเราละกันในปี 2568 นี้นะคะ ก็ขอให้ในปี 2568 นี้ทุกคนได้รับแต่สิ่งที่ดีแล้วกันนะคะ ก็ขอจบคลิปการทำนายดวงของคนลัคนาสิงห์ราศีมังกรเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ